คุณครูมีหลายมิติ ทั้งเป็นครูในโรงเรียน เป็นพ่อแม่คนที่สองของนักเรียน แล้วอีกคนหนึ่งคือเป็นผู้นำในชุมชนด้วย
โครงการเพชรในตม คือโครงการผลิตครูท้องถิ่น เพื่อเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ในสถานศึกษาบ้านเกิด โครงการนี้เกิดจากความมุ่งมั่นของหน่วยงาน 3 ฝ่าย คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กระทรวงศึกษาธิการ และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในการผลิตบัณฑิตที่ดี เพื่อที่จะเป็นครูที่มีคุณภาพ
ชีวิตเป็นเด็กในวัยเด็กก็ปกติ ทั่วไปเหมือนเด็กคนอื่นในชนบทนะครับ ก็คือเราก็อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเรียนในเมืองนะครับ ก็เรียนโรงเรียนในหมู่บ้าน ซึ่งก็ ขาดโอกาสในเรื่องของการที่จะได้ครูที่ดีนะครับ ได้สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่ดี โครงการเพชรในตมผมทราบจากที่โรงเรียนแล้วก็คุณครูแนะแนวก็แนะนำให้นะครับ เราก็สนใจ นะครับ ก็มีพี่ชายที่เป็นฝาแฝดกัน ก็ชวนกันมาสอบด้วยกัน ก็โชคดีนะครับ ที่เราเตรียมตัวมาได้พอสมควรก็เลยสอบได้
วุฒิชัย วรชิน หนึ่งในครูผู้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ จากเด็กกาฬสินธุ์ที่มีผลการเรียนดีและมีกิจกรรมเด่น ได้รับโอกาสศึกษาต่อในโครงการเพชรในตม และได้นำความรู้นั้นกลับมาพัฒนาโรงเรียนเก่าที่บ้านเกิดของตนเอง ด้วยการทำกิจกรรมทุกอย่างที่ก่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ปัจจุบันคุณวุฒิชัยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัย
โครงการเพชรในตมเนี่ย ถ้าเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราต้องกลับไป เป็นครูที่โรงเรียนในหมู่บ้านที่เราอยู่ นะครับ ก็คือหมู่บ้านอพป.ด้วยโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่ เราเคยเป็นศิษย์เก่า เราก็จะมีคุณครูเก่าๆอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ สภาพของโรงเรียนก็จะค่อนข้างขาดแคลน เพราะฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร ถ้าเป็นนักเรียนป.1 เนี่ยเราก็แทบจะสอนทุกวิชาเลย
มันมีความเชื่อหนึ่งที่เราจะเชื่อกันเสมอก็คือ ครูที่ตื่นเช้าไปโรงเรียนทุกวันด้วยความรู้สึกที่เขา เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเขาจะมีความสุขและเขาจะอยู่ได้นาน ลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนของเขา ก็คือลูกของญาติพี่น้องที่อยู่ในชุมชนตัวเอง
ด้วยเป็นโครงการที่ผลิตบุคลากรในวิชาชีพครูให้มีจิตสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด และเป็นผู้นำในการพัฒนาพื้นที่ของตนเอง สร้างความเจริญความเข้มแข็งให้ท้องถิ่น และเป็นเครือข่ายมวลชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยบูรณาการร่วมกันกับทุกหน่วยงานในพื้นที่ให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้สมกับความหมายที่ว่าเพชรในตม โครงการเพชรในตมคือการเจียระไนบุคคลให้เรืองรองฉายแสงแห่งความเป็นครู ที่เป็นทั้งครูผู้นำและนักพัฒนาควบคู่กันในเขตชนบท สร้างความเจริญก้าวหน้าสู่ประเทศ โดยใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนเพื่อความเจริญงอกงาม และมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
บัณฑิตเพชรในตมยังคงสถานะของการเป็นครูประจำการ ไม่ได้ลาออกไม่ได้เปลี่ยนสายงาน เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากในทุกๆรุ่นรุ่นหนึ่งอาจจะมีแค่ 1-2 คนเท่านั้นนะครับทุกคนยังคงความเป็นครูตามเป้าหมายของโครงการและนี่แหละคือจุดแข็งจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการเพชรในตมอยู่มาได้ถึง 39 ปีเพราะบัณฑิตมันไม่เปลี่ยนเส้นทาง
คอนเซปต์เพชรในตมก็คือการที่จะดึงเด็กจากชนบท ที่ไม่มีโอกาสแล้วนะครับมันอยู่ในตมมาเจียระไนในการสอนให้เป็นครูที่ดีพูดง่ายๆนะครับ แล้วกลับไปพัฒนาชนบทของตัวเองเหมือนคอนเซปต์ของกอรมนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าเพชรเนี่ยตัวเพชรเองเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนิสิตเพชรในตมทุกคนที่จบไปแล้วเนี่ยทุกคนจะตระหนักดีว่าตัวเองคือเพชรที่จะไม่ยอมทำตัวเองให้เสื่อมค่าลง ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติ นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นเพชรเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวเองครับ
เพชรก็คือเพชร ตมก็คือตม บุคคลที่คู่ควรแก่การถูกมองว่าเป็นเพชร ย่อมมีรากฐานจิตใจที่แข็งแกร่ง ความหมายของเพชรในตมจึงเปรียบได้กับผู้มีวิญญาณที่ใฝ่รู้ ขัดเกลาเจียระไนศิษย์ของตนให้กลายเป็นผู้รู้ และมีความสามารถเพื่อที่จะเป็นเพชรน้ำงามต่อไป กอรมน มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส